ตอบคำถามวีซ่าวันที่ สิบ มกราคม อันนี้คือเป็นการตอบคำถามที่เพื่อนๆได้มาโพสต์เอาไว้ใน วิดีโอตอบคำถามวีซ่าวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม อันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการไปต่างประเทศ หรือจากต่างประเทศอยากจะกลับไทย หรืออยากให้ชาวต่างประเทศหรือแฟนเข้ามาในไทย เกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าหรืออื่นๆนะครับ ก็สามารถถามได้หมดเลย เราก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามจากในวิดีโอนี้แหละ แล้วก็อันไหนที่ตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวจะขอกลับไปทำการบ้านก่อนนะนะครับ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลย ตอนขอ COE ใช้พาสปอร์ตเดิม แล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้ว แต่พอจะบินต้องทำพาสปอร์ตใหม่ เลขใหม่ก็จะเป็นเลข ที่จะเดินทางติดต่อสถานทูตก็ยาก ไม่รู้จะมีปัญหาอะไรไหมจะบินแล้ว สาม มกรา <laughs> เลยมาแล้ว ครับ ก็ถ้าถ้ารีบนะ ก็เอาพาสปอร์ตเล่มเก่าไปด้วย เขาก็จะเห็นว่าเออมันเลขเดียวกันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่รีบนะ ก็คือส่งไอ้ COE อันนั้นอะที่เป็นเลขพาสปอร์ตเก่า ไปให้สถานทูตทางอีเมล แล้วแล้วก็ส่งรูปพาสปอร์ตใหม่ไปด้วย บอกว่าขอแก้เลขนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะแก้ได้นะครับ ก็คือมันแก้ในระบบไม่ได้แล้ว ก็คือต้องให้สถานทูตเขาเป็นคนแก้ให้ หรือว่า ติดต่อทาง Facebook Messenger ก็ได้เข้า Facebook ของสถานทูตแล้วจะเห็นให้ส่งข้อความอยู่นะครับ ก็คือสรุปว่าส่ง COE เก่าพร้อมหน้าพาสปอร์ตใหม่ไปให้เขาแก้นั่นแหละ คนต่อมา พี่คะ แฟนขอเอกสาร COE ทุกอย่างจองครบหมดแล้ว แฟนจะบิน สิบสาม มกราคมนี้ แต่รอเอกสารไม่อนุมัติสักที ต้องติดต่อทำยังไงคะ เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าจะอนุมัติกลัวไม่ทัน ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง แฟนอยู่เยอรมันค่ะ เยอรมันช้าเหรอ รู้สึกช่วงหลังๆที่ออฟทำอยู่จะเร็วขึ้นนะ เราส่งไปพร้อมกันทุกช่องทางเลยก็ได้ครับ ก็คือบอกเขาไปเลยว่าเนี่ยคนเนี้ยชื่อนามสกุลหมายเลขพาสปอร์ตเนี่ย แล้วก็อาจจะเอาเลขหกหลักที่ที่ได้จากการขอ COE เนี่ยนะ ส่งให้เขาไปว่าทั้งทางอีเมล ทั้งทาง Facebook Messenger อะไรอย่างเงี้ย ลองส่งให้เขาทุกช่องทางดู ออฟเคยทำ แล้วเขาก็ตอบมานะ ป่านนี้คงได้ไปแล้วมั้ง คือสรุปคือไม่ไม่ช้านะ ไม่ช้านะ ก็ หลังๆค่อนข้างเร็วมากด้วยซ้ำ ต่อมาอันนี้ไม่ใช่คำถามนะครับ เอ่อ จะกลับไทย เจ็ด มกรา เออ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ <laughs> ก็เลย เลยวันที่พูดวิดีโอนี้พอดี ครับ ก็ต้องขออภัยที่ เอ่อ มารอบนี้ตอบช้านิดนึง เพราะว่ามีข่าวอื่นๆเยอะมากเลยจนเพิ่งนึกได้ เอ่อ จองตั๋วกับ อี วี เอ Air ของไต้หวันนะ ตอนนี้บอกยกเลิกเที่ยวบิน แย่เลยขอทำเรื่องก็ยากยาก โรงแรมก็จ่ายเอง นัดหมอรอตรวจก็ได้วันแล้ว พออนุมัติก็ยกเลิกบินเลยหมดแรงเลย ครับ ไม่รู้ว่ายังฟังวิดีโอนี้อยู่หรือเปล่าก็ช่วยอัปเดตสถานการณ์นิดนึงว่าตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างซื้อตั๋วใหม่แล้วหรือว่ายังไง ก็ตอนนี้ช่วงโควิดเนี่ย การเลื่อนเที่ยวบินยังเลื่อนได้ฟรีอยู่ ส่วนใหญ่สายการบินเขาจะให้ใช่ไหมครับ ก็คงต้อง หวังว่าจะเก็บไว้ใช้ตอนอื่นแทน แล้วก็ถ้าต้องซื้อตั๋วใหม่ก็ถ้าจำเป็นนะเนาะ แต่ว่าไอ้ของเก่าก็คือเลื่อนเลื่อนไปใช้ตอนอื่นแทน ก็พยายามคิดในแง่ดีไว้ก่อน แต่ก็เข้าใจครับ มันตั๋วมันก็แพงอยู่ ต่อมาสำหรับเที่ยวบินจากอเมริกากลับไทยชั่วโมงการเดินทางจะยาวนานมาก จากเดิมที่เคยต่อเครื่อง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ตอนนี้ยาวเกิน สิบ ชั่วโมงเลย แต่ได้ยินมาว่า Emirates Airlines เขามีข้อเสนอให้พักโรงแรม ห้า ดาวฟรีที่ดูไบ ระหว่างรอต่อเครื่องที่เที่ยวบินที่เลโอเวอร์นาน สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เอาเป็นคนพูดเอง แต่เขาอาจจะไปได้ยินมาจากอย่างอื่นด้วยก็ได้นะ <laughs> เอาเคยมีพูดวิดีโอ ถ้าเกิดว่าต้องต่อเครื่องนานเกิน สิบ ชั่วโมง แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็ใช้บริการลืมชื่อไปแล้วอะดูไบคอนเน็กหรืออะไรสักอย่างเนี่ย คือพอจองตั๋วปุ๊บ ก็คือมันจะมี เอ่อ เราไปที่เมนู manage booking นะครับ แล้วก็พอใช้หมายเลข หก หลักที่เป็นหมายเลขของตั๋วนะ แล้วก็นามสกุล แล้วก็มันจะมีเมนูอยู่ ก็คือเราเลือกเมนูนั้น ถ้าเกิดเราต่อเครื่อง สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอ่อ เขาก็ถามว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่จะแชร์ไหมครับ คุณออฟพอทราบไหม ออฟยังไม่ทราบเลย <laughs> แต่ว่าคนที่จะต้องต่อเครื่องนานขนาดนั้นเนี่ยคงมีจำนวนน้อยครับ ก็คือ เอมิเรตส์เขาก็โกยชื่อเสียงไปแล้วนะว่าเขาเอ่อจะมีบริการนี้แต่คนที่ใช้ได้ใช้งานจริงก็คงน้อย ขอสอบถามนิดนึงค่ะ ลูกชายอายุ สิบเจ็ด ปี ถ้าบินมาไทยคนเดียวไม่มีผู้ปกครองมาด้วย ทางไทยจะให้ลูกกักตัวไหมคะ หรือต้องบินพร้อมผู้ปกครอง เท่าที่ออฟรู้คือไม่ได้มีกฎเกี่ยวกับว่าต้องมาด้วยกันกับผู้ปกครองนะ มีแต่ว่าถ้าอยากกักตัวพร้อมกันกับผู้ปกครองก็จะต้องมีสูติบัตรยืนยัน แล้วก็เรื่องกักตัวกักทุกคนครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องโควิด จะอายุมากอายุน้อยก็มีเชื้อโควิดได้ทั้งนั้นใช่ไหม ฉะนั้นเขาก็ให้กักทุกคน ทั้งคนไทยอายุแค่ไหนก็แล้วแต่ก็กักหมด จะเด็กเล็กก็กัก คนต่างชาติประเทศไหนก็กักหมดเลย ก็คือสรุปว่าต้องกักตัว แต่ว่าน่าจะกักคนเดียวได้ เพราะยังไม่เคยเห็นว่ามีกฎว่าจะต้องให้ผู้ปกครองมาด้วย ออฟก็ขอสรุปนิดนึงนะครับ จากคำถามนี้ว่าต้องให้ลูกกักตัวไหมหรืออะไรเนี่ย หลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าการเข้าประเทศไทยในเวลานี้นะครับ ในช่วงโควิดนะ คือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย อ่า ก็คือจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน แต่ความจริงคือ สิบหก วัน สิบห้า คืน เพราะว่าบวกวันลงเครื่องด้วยหนึ่ง แล้วก็บวกวันเช็คเอาท์อีกหนึ่ง ก็เลยจะเป็น สิบหก วันนะครับ ก็คือคืนที่ลงเครื่องเนี่ยเขาไม่นับ ว่าอยู่ใน สิบสี่ คืน ก็เลยจะต้องเป็น สิบหก วัน สิบห้า คืน อ่า แล้วก็แม้ว่าจะเป็นคนไทยก็ตามนะ ก็จะต้อง อ้อ ก่อนหน้านั้นก็คือทุกคนที่จะกลับไทยเนี่ย ก็จะมีอยู่สองช้อยเลือก ช้อยแรกก็คือเที่ยวบินพิเศษกักตัวฟรี ซึ่งราคาตั๋วก็จะแพงกว่าปกติ อ่าแล้วก็จะมีรอบจำกัดก็คือต้องคอยติดตามที่ Facebook ของสถานทูตไทยในประเทศนั้นๆ หรือว่ารอดูก็ได้เพราะจะคอยดูอยู่เรื่อยๆว่าประเทศไหนมีใช่ไหมอ๊อฟก็จะเอามาลงข่าวนะครับแต่ว่าโควต้าจะจำกัดมากเที่ยวบินหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีไม่ครบทุกประเทศด้วยมีเฉพาะบางประเทศเท่านั้นเองด้วย นะครับก็คือมีโควต้าจำกัดมากสำหรับกักตัวฟรีอ่าอีกอันหนึ่งคือถ้าเราต้องการกลับตามวันเวลาที่เราต้องการอาจจะเป็นคนที่ได้จองตั๋วมาแล้ว แบบไปกลับมาแล้ว หรือคนที่คนไทยที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ต้องการกลับแบบเร่งด่วนก็คือจะจะต้องจ่ายค่ากักตัวเองคือนอกจากตั๋วเครื่องบินที่ ต้องซื้อเองแล้วก็คืออ่าซื้อตั๋วเครื่องบินในสายการบินที่สถานทูตกำหนดนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นสายการบินที่เราโอเคอยู่แล้ว Emirates Etihad Lufthansa เอ่อ Swiss Air Austrian แล้วก็อื่นๆอีกมากมายลองดูในเว็บของสถานทูตนะครับก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินที่สถานทูตกำหนดเป็น Semi Commercial Flight เสร็จแล้วก็ไปจองโรงแรม Alternative State Quarantine เขาจะเรียกว่า ASQ หรือ Alternative Local Quarantine เขาจะเรียกว่า ALQ เอ่อ ALQ นี้จะอยู่ชลบุรีกับปราจีนบุรี ส่วน ASQ อยู่ในกรุงเทพนะครับก็คือต้องไปจอง ในพวกนั้นอ่ะก็คือทั้งจองตั๋วเครื่องบินเองแล้วก็จองโรงแรมกักตัวเองนะครับสำหรับคนที่ต้องการกลับตามวันเวลาแล้วหลังจากนั้นก็คือเอามาขอ COE ใบอนุญาตเข้าประเทศ อ่าขอแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่ คนที่ยังงงที่อ๊อฟพูดอยู่นะครับก็คือ ตั๋วเครื่องบิน Semi Commercial Flight สำหรับคนที่จ่ายค่ากักตัวเองก็ดูใน gonoguide dot com slash ticket นะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับแล้วในนี้ก็จะมีเนี่ย Semi Commercial Flight คือรายชื่อสายการบินที่สถานทูตอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศไทยได้ก็คือจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบิน ตามสายการบินพวกนี้ที่มีชื่ออยู่ในนี้ก็จะเข้าไทยได้แน่นอน แล้วก็ วิธีการจองโรงแรมกักตัว ASQ และ ALQ ก็เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้นะครับอันนี้ก็คือ ได้ทั้งแบบถูกและแบบแพงเลยก็คือโรงแรมกักตัวจะมีทั้งตั้งแต่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน จนถึงแบบถูกคือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ แล้วก็จนถึงไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน อันนี้คือแบบถูกแล้วก็ราคาที่สูงขึ้นก็คือจะไปจองผ่าน Agoda เพราะว่า Agoda นี่จะมีแต่ประมาณสักเกือบเกือบสี่อ่า สามหมื่นแปดพัน ขึ้นไปทั้งนั้นเลยถ้าเกิดเอาสะดวกก็จองผ่าน Agoda ถ้าเกิดเอาแบบต้องใช้ฝีมือนิดนึงดูทั้งสองแบบได้จากคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบจองโรงแรมกักตัวอันนี้สำหรับคนจ่ายค่ากักตัวเองนะก็คือเอามาขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทยนะครับซึ่งดูจากคลิปนี้ได้เลยออฟจะลงวิธีการเอาไว้อย่างละเอียดมากๆก็จะแบ่งเป็นสองขั้นตอนคร่าวๆขั้นตอนแรกก็คืออัปโหลดหน้าพาสปอร์ตของเราเอ่อแล้วก็ใส่พวกที่อยู่ไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ข้อมูลบุคคลบุคคลอ้างอิงแล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คืออัปโหลดตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบจองโรงแรมกักตัว ก็รวมทุกอย่างแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันทำการนะครับ ก็จะได้ ซี โอ อี นี้มา แล้วก็ในวันที่ขึ้นเครื่องบินก็คือจะต้องมี ซี โอ อี นี้แหละ แล้วก็ต้องตรวจโควิดและ Fit to Fly ก่อนขึ้นเครื่องบินไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะออก ส่วนใบตรวจโควิดนั้นแล้วแต่สายการบิน ว่าต้องลองถามเขาดูว่าต้องตรวจไหม แต่ Fit to Fly คนไทยต้องตรวจทุกคนแน่นอน แล้วนอกจากนั้นก็คือจะมีแบบฟอร์มตอแปด นะครับ ที่ต้องให้กับสนามบิน อ่ะ กลับมาต่อคำถามของเรานะครับ สวัสดีค่ะ งงค่ะ เราต้องขอ ซี โอ อี ผ่านก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยซื้อตั๋วเครื่องบินและจองโรงแรม นี่แหละที่ต้องทวนแล้วทวนอีก เพราะว่ายังมีคนที่ยังไม่รู้อยู่นะ ก็เราจะต้อง ซื้อตั๋วเครื่องบินและจองโรงแรมก่อนครับ ถึงจะเอามาอัปโหลดในระบบที่จะขอ ซี โอ อี คือใบใบอนุญาตเข้าประเทศไทยได้ ก็อย่างที่ออฟบอกนะ มันจะแบ่งเป็นสองรอบ รอบแรกยังไม่ต้องซื้อ ก็คือแค่ใส่ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็หน้าพาสปอร์ตของเรา แล้วก็ได้รหัสหกหลักมา ก็ประมาณสามวันทำการนะครับ จะได้ผ่านรอบที่หนึ่ง แล้วรอบที่สองก็คือเนี่ยแหละ ใบ เอ่อ ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ใบจองโรงแรมกักตัว แล้วก็พออัปโหลดสองอย่างนั้นไปปุ๊บ ก็คืออีกสามวันทำการ รวมแล้วไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ก็จะได้ ซี โอ อี นี้มา เขาก็จะส่งมาให้ทางอีเมลนะครับ ต่อมา อ่า เริ่มมีแล้ว ก็คือ เอ่อ แฟนอยู่ที่โปแลนด์จะเดินทางมาแต่งงานช่วงนี้ได้หรือเปล่าคะ ต้องทำยังไงบ้าง ยังไม่เคยเดินทางมาไทยเลย ก็มีอยู่สองแบบ ก็คือถ้าจะมาแต่ง คือจะแต่งงานหรือจะทำ จะมาเที่ยวหรือจะมาเยี่ยมเฉยๆ หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือฟรีวีซ่านะครับ ได้ สี่สิบห้า วัน ซึ่งเขารวมวันกักตัวให้ ฉะนั้น เอ่อ เขาจะต้องกักตัวใน ASQ หรือ ALQ นะครับ พอหักวันกักตัวไปแล้วก็จะเหลือ สามสิบ วัน ที่ได้อยู่แบบฟรีวีซ่า หรืออีกแบบหนึ่งก็คือขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ วีซ่า ซึ่งจะอยู่ได้ หกสิบ วันก่อน แล้วก็ต้องไปต่ออายุที่ตม.ใกล้บ้านอีก สามสิบ วัน รวมแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วัน อ่า ฉะนั้นถ้าแบบที่สองเนี่ยก็ไม่ต้องรีบมาก ก็คือหมายถึงว่ามาถึงแล้วปุ๊บก็ค่อยๆดำเนินการเรื่องแต่งงานกันไป แต่เกิดแบบแรกนี้ต้องรีบนิดนึง เพราะมีเวลาแค่ สามสิบ วันเท่านั้น แล้วการเตรียมเอกสารสำหรับแต่งงานก็ไม่ได้มีอะไรมาก คือ เอ่อ คนต่างชาติเขาต้องหา ต้องทำใบโสดก่อนมาด้วยนะ เพราะว่าจะต้องมาให้อำเภอของทางไทยดู ต้องดูว่าเขาขอจากประเทศของเขาเลย หรือว่าจะมาขอที่สถานทูตของประเทศเขาที่อยู่ในกรุงเทพได้หรือเปล่า ต่อมา ถ้าล็อกดาวน์ประเทศสนามบินจะปิดไหมคะ ไม่ปิดหรอกครับ ไม่ปิด ถ้าล็อกดาวน์แบบที่มันจะปิดจริงๆเนี่ยคงไม่มีแล้วแหละนะ เพราะว่ารอบนั้นคือเข็ดแล้ว ที่ว่าห้ามใครเข้าห้ามใครออกทั้งสิ้นเนี่ยเข็ดแล้ว พังหนักมาก ฉะนั้นต่อให้ล็อกยังไงเนี่ยไม่มีทางที่จะปิดกั้นการเข้าออกอีกต่อไป อันนี้เอามั่นใจ ต่อมาเม็กซิโกต้องกักตัวไหมคะ ตอนนี้มองไว้หลายประเทศมาก แต่จะโฟกัสไปที่เม็กซิโกขอวีซ่ายากไหมคะ อันนี้คือไปเจอแฟนหรือว่าไปเที่ยวเฉยๆ ถ้าไปเที่ยวเฉยๆนี่กล้าหาญมาก ก็เม็กซิโกไม่ต้องกักตัวนะครับ เราคงกำลังจะลงคลิปวิธีขอวีซ่าเม็กซิโกอยู่ ซึ่งจะอยู่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันเลย แล้วในนี้เขาก็มีถามว่าคุณออฟมีบริการทำวีซ่าหรือปรึกษาไหมคะช่องทางไหน ก็ดูใต้วิดีโอได้เลยครับ ก็อันนี้คือการใช้บริการแบบส่วนตัวนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะแค่ถามอย่างเดียวก็คือมาถามในใต้วิดีโอนี้แหละ หรือว่าไปโพสต์ในกลุ่มของเราก็ได้ เพราะว่าอันนั้นจะมีคนอื่นมาช่วยตอบ ต่อมาลูกสาวจะมาแคนาดาด้วยวีซ่า พี อาร์ เอ่อ Permanent Resident เหรอ วันที่ สิบ มกราคมนี้ต่อเครื่องที่โตเกียวยังมาได้ไหมคะ <laughs> ก็เราก็มาตอบว่าเห็นหลายคนโดนยกเลิกตั๋วนะ น่าจะต้องหาใหม่ คือต้นเหตุมันอยู่ที่ญี่ปุ่น ตอนนี้คือเขาแบนต่างชาติทุกประเทศไม่ให้เข้า เราก็ไม่แน่ใจว่า เอ่อ แค่ต่อเครื่องนี้เขาจะยัง เขาจะยังไง ใช่ไหม แต่ว่าเห็นหลายคนโดนยกเลิกตั๋วนะครับ แล้วผลเป็นไงบ้างก็มาอัปเดตได้นะครับ เอ่อ ต่อมาคุณออฟขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ แต่ยังงงอยู่นิดหน่อยเรื่อง voucher ของไทย แอร์เวย์ส คือต้องใช้กับไทย แอร์เวย์ส ไม่สามารถใช้กับ airline อื่นๆได้ใช่ไหมคะ เอ่อ ก็แน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นของเขาเองอะใช่ไหม แน่นอนของสายการบินไหนก็ต้องใช้ของอันนั้นครับ ต่อมาคุณออฟคะ แฟนอยู่อเมริกาส่งใบสมัครตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่กงสุลไทยทำไมไม่หือไม่อือ ต้องเพิ่มจดหมายเชิญหรือเปล่าคะ ส่งให้แฟนแนบไปใช่ไหมคะ ไม่หือไม่อือคือหมายถึงว่าไม่มีการติดต่อกลับอย่างนี้แหละครับ ก็คือปกติเขาจะติดต่อกลับเฉพาะตอนที่เขาต้องการเอกสารเพิ่มเติมนะ แล้วส่วนที่ว่าจดหมายเชิญต้องทำหรือเปล่าเนี่ย เออเราไม่รู้ว่าอันนี้คือขอวีซ่าอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ เนี่ย คือน่าจะใช่อันนั้นแหละ ใช่ไหม คือฟรีวีซ่าเนี่ยมันก็ไม่ต้องขออยู่แล้วใช่ไหม น่าจะเป็น ที อาร์ แหละ จดหมายเชิญจะใช้ในกรณีที่เขาบอกว่าหลังกักตัวนะ เป็นที่อยู่หลังกักตัว จะเขาจะมาอยู่กับเรา ฉะนั้นก็จะใช้จดหมายเชิญพร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของที่เป็นชื่อเรา นะครับ เป็นหลักฐานที่อยู่หลังกักตัว รู้สึกอเมริกานี่เขาจะให้อัปโหลดเอกสารทุกอย่างนะ เป็นการขอออนไลน์ แล้วก็อัปโหลดเอกสารทุกอย่างไปแล้ว จนถึงวันที่พูดนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ใช่ไหม ประเทศอื่นเนี่ยก็ช่วงก่อน ก่อนสิ้นปีเนี่ยก็ดูเหมือนจะเงียบๆนะ แต่พอเปิดมาเปิดปีใหม่มาปุ๊บก็ไม่กี่วันเขาก็ได้คืนแล้วอ่ะ ก็คือเขาเป็นการว่าให้ส่งไปรษณีย์ไป เพราะว่าจะต้องจำกัดการเดินทางช่วงโควิด สรุปว่าจดหมายเชิญเพิ่มหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าที่อยู่หลังกักตัวเขาจะมาอยู่กับเราไหม ถ้าจะอยู่กับเราก็คือต้องก็เพิ่มไปนะครับ ก็ไม่ต้องเขียนอะไรมาก เขียนแค่สั้นๆ แค่ไม่กี่บรรทัดว่าเออเราชื่อนี้จะเชิญนายคนนี้มาพักอยู่กับเราเขียนภาษาไทยก็ได้ แล้วก็อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็นายคนนี้เขาจะกลับไทยแน่นอนในวันที่เท่าไหร่ประมาณนี้แหละ หรือจะเขียนให้ยาวกว่านี้ก็ได้ถ้ากังวลนะครับ ต่อมา สัญชาติไทยแต่ถือพาสปอร์ตต่างชาติต้องซื้อ insurance ก็คือประกันไหมคะ ต้องซื้อครับ ก็เขานับว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าขึ้นอยู่กับพาสปอร์ตที่เรามีนะครับ กลายเป็นว่าคำว่าคนไทยคือขึ้นอยู่กับพาสปอร์ต ถ้าเคยเป็นคนไทย แต่ตอนนี้ไปใช้พาสปอร์ตต่างชาติแล้วไม่มีพาสปอร์ตไทยแล้วก็ต้องซื้อประกัน เหมือนเหมือนคนต่างชาติทุกคนเลย ต่อมา ALQ ในภูเก็ตมีให้เลือก เช็คสายการบินของกาตาร์เริ่มบินตรงหนึ่งมกราจากโดฮาเข้าภูเก็ต แต่ไม่เห็นมีข่าวหรือข้อมูลเลย แอดมินมีข้อมูลไหมคะ ก็เราเคยดูเล่นๆนะ มีกาตาร์บินเข้ามาแล้ว ตั้งแต่หนึ่งมกราเข้าเข้าภูเก็ตได้แล้ว คือบินตรงจากจากโดฮาเข้ามาเลยนะครับ นี่ว่าแล้วก็ search ให้ดูซะเลย ก็นี่นะครับ ดี โอ เอช ก็คือโดฮาใช่ไหม เอช เค ที ก็ภูเก็ต ตอนค้นหาก็ถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วมันไม่เจอก็พิมพ์ภาษาไทยไปเลยภูเก็ต แล้วก็ตรงนี้ลองค้นเล่นๆเป็นสักสามกุมภานะ จริงๆมีตั้งแต่หนึ่งมกราแล้วแหละ นี่ไง โดฮามาภูเก็ตนี่ไง สองพันห้าร้อยห้า คิว เอ อาร์ ก็คือ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ครับก็ได้วีซ่าหกเดือน เราสามารถอยู่ได้ในระยะเวลาหกเดือนไหมคะ หรืออยู่ได้แค่เก้าสิบวันคะ อ่าหกเดือนนี้ไม่ไม่ได้บอกประเทศอะไร แต่ว่าถ้า ถึงขั้นเป็นหกเดือนจริงๆนะ คือต้องดูก่อนนี้ ถ้าเป็นวีซ่าเชงเก้นเนี่ย เราก็อยู่เก้าสิบวันได้แน่ๆ แค่ว่าหกเดือนเนี่ยเขาอาจจะให้ช่วงวันมา คือหนึ่งมกราถึงสามสิบมิถุนาอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าอยู่ได้จริงๆเก้าสิบ ถ้าเป็นเชงเก้นนะ ต้องดูว่าเป็นวีซ่าอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นหกเดือนอย่างของสวีเดน Visitor Permit เนี่ย ก็อยู่ได้หกเดือนรวดเลยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าคนถามนี้เขาได้วีซ่าอะไรมา ถัดมากลับจากสวีเดนกักตัวฟรีกับกาตาร์มกราค่ะ อ๋อ นี่มาบอกเฉยๆนะ อยู่ฮังการีมีเพื่อนๆคนไหนอยู่ที่นี่บ้างคะ รอกลับไทยค่ะ อ่า นี่ก็บอกเฉยๆ ตอนนี้กลัวปิดน่านฟ้าค่ะ เพราะเดือนมีนาจะกลับค่ะ โอ้ย ถึงนานถึงขนาดนั้นเขาโอเคขึ้นกว่านี้เยอะแล้วครับ เอาว่า เพิ่งเดินทางมาถึงไทยตอนนี้ ถ้าเราจะกลับมาไทยต้องโดนกักตัวค่ะ อ่า นี่ก็บอกเฉยๆ จากเยอรมันสวัสดีค่ะ อันนี้ก็บอกเฉยๆ อัปเดตคนโปแลนด์บอกกลับบ้านกักตัวสิบวัน หมายถึงว่าจากไทยกลับโปแลนด์เหรอ ก็โปแลนด์ยังมีกักตัวอยู่นะ ก็เป็นเรื่องปกติที่ช่วงนี้เชื้อพุ่งเยอะ ก็อาจจะมีบางประเทศว่าคนไทยเข้าไปต้องกักตัว แต่ว่าหลายๆประเทศก็ยังคนไทยเข้าไปก็ยังไม่ต้องกักตัวนะ เท่าที่รู้ ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับ ถ้ามีคำถามนะครับ ก็สามารถโพสต์ถามที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ได้หมดทั้งคนไทยไปต่างประเทศ หรือหรือคนไทยจะกลับไทย หรือต่างประเทศจะมาไทย หรืออื่นๆนะครับ วีซ่าอื่นๆก็ถามได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับฟังนะครับ